สวัสดีเจ้า วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือสมุนไพรที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาของเรา อันนี้เราเรียกว่าปอขี้ไก่นะหรือว่าปอตุ่นก็ได้ ปอขี้ตุ่นก็ได้นะ สรรพคุณนะคะ อันนี้ดูอันนี้เป็นช่อดอก เป็นยอด ใบจะเรียว ใบเรียวอย่างนี้ เราจะรู้ว่าไอ้ตัวที่มันอยู่ตามท้องไร่ท้องนาของเราเนี่ย จะมีสรรพคุณทางยาเยอะเลย อันนี้ก็คือ เราเรียกมันว่าไอ้ปอขี้ไก่นะจ๊ะ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตามบรรพบุรุษของเราเนี่ย เวลาที่เป็นโรคเกี่ยวกับพวกคางทูม นะคางทูมคางบวม โรคที่เป็นเกี่ยวกับพวกคางพวกฝีอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเอาในส่วนของรากของมันขุดรากไงก็จะขุดรากพร้อมกับใบนี่แหละ เราก็มาโขกตำรวมกัน เอาใบเอารากเอาใบเอาอะไรพวกนี้นะคะ โขกรวมกันโขกเสร็จแล้วก็มาพอกไว้ใต้คาง คนที่เป็นคางทูมนะ ผสมน้ำโขกเสร็จผสมน้ำก็ ทาไว้พอกไว้ วันสองวันเนี่ยหายเป็นปิดทิ้ง นะจ๊ะ อันนี้ก็คือไอ้ตัว ปอไส้ไก่ ปอขี้ไก่ปอขี้ไก่ โอ้สมุนไพรบ้านๆเนาะ ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยโอ้นี่ข้าวกำลัง ออกเลยตอนนี้ กำลังหว่านข้าว อันนี้อยู่ตามคันนา ขึ้นตามคันนา ตามป่าละเมาะข้างทางมีหมดนะจ๊ะ เนี่ยใช้ใบ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ คนไหนที่ปวดฟัน นะปวดฟันมากๆไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยเราขุดในนี้ขุดส่วนรากขุดรากของมันเนี่ย ขุดรากแล้วก็มาโขกผสมกับเกลือ ผสมกับเกลือแล้วก็อมไว้ อมไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะแล้วก็บ้วนปากทิ้ง อม 2-3 ครั้ง อาการที่ปวดฟันนะฟันเป็นผุฟันผุฟันอะไรพวกนี้ นะหายเป็นปิดทิ้ง คนที่เป็นแผลที่ปากเหมือนกัน เป็นแผลที่ปากโอ้ปวดแสบปวดร้อนเรียกอะไรร้อนในที่ปาก เป็นแผลพวกร้อนใน เราก็เอาไป โขกผสมกับเกลือแกงของเราเนี่ย ผสมเสร็จแล้วเราก็มาอมไว้ นี่อมไว้เลย อมได้ประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยก็บ้วนทิ้งนะคะ เนี่ยคนไหนที่ไม่เคยเจอ ถ้าเป็นแถวอีสานนะจะเรียกว่าปอขี้ไก่ ปอขี้ไก่หรือว่าปอไก่ก็ได้ ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเรียกว่าปอขี้ตุ่น นี่ โอ้สรรพคุณหลากหลายนะ หรือไม่ก็อะไรนะเขาบอกว่า กินแก้ไข้ตัวร้อนอะไรพวกนี้นะคะไปต้มแก้ไข้ตัวร้อนแต่เราก็ยังไม่เคยกินนะไอ้พวกแก้ไข้ตัวร้อนเนี่ย ยังไม่ต้มไม่เคยกินเคยกินไม่ใช่ว่าไม่เคยกินเคยต้มครั้งหนึ่ง มันขมมาก เป็นรสชาติแบบขมแบบเฝื่อนๆ ก็เลยไม่กินแต่ถ้าเกิดว่าเอามาพอกเนี่ย ได้อยู่ คางเนาะเด็กน้อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคเป็นพวกคางทูม บวม แขนบวมขาบวมอย่างนี้นะคะเราก็เอามาตำ ตำแล้วก็เอามาพอกเลย นี่แหละ ตำได้ทั้งส่วนทั้งต้นทั้งใบ รากอย่างนี้นะ โดยเฉพาะรากเนี่ยส่วนรากเนี่ยถือว่าโอเคมีประโยชน์สุดเลยส่วนราก เราก็ขุดขึ้นมานะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า